กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โลกที่เคยงดงามอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำสะอาดและป่าที่เขียวขจี ทว่าในตอนนี้กลับกลายเป็นโลกที่ไร้ซึ่งป่าไม้ปกคลุม มีขยะลอยเต็มมหาสมุทร ทั้งหมดล้วนมาจากฝีมือของมนุษย์ พระผู้เป็นเจ้ามองลงมาพลางถอนหายใจ ทันใดนั้นทูตสวรรค์ผู้ส่งสารก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางซากเมืองที่ล่มสลาย เพื่อนำคำเตือนจากเบื้องบนมาบอกกล่าวแก่มวลมนุษย์ ถึงหายนะที่จะเกิดขึ้น ทว่าคนบางกลุ่มกลับไม่ใส่ใจและใช้ชีวิตต่อไป ในขณะที่บางกลุ่มร่วมแรงร่วมใจกันทำให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิม และแล้ววันหนึ่ง พายุใหญ่ก่อตัวขึ้นคลื่นยักษ์กำลังจะมา กับกันผู้ที่ปกป้องโลกจะได้รับของขวัญอันล้ำค่าจากสวรรค์ ที่คอยปกปักดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และนั่นคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง พวกเขาเลือกที่จะปกป้องโลกของตนเอง โลกกลับมาสวยงาม มนุษย์และสัตว์ต่างใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุข บ้านของพวกเรา เราต้องรักษาเอาไว้